นะโยมเจริญธรรม
ครูบาโยมจะมาขอโชคครูบา
ขอขอโชคเหรอ โชคนี้ขอไม่ได้นะ เราจะมีโชคเพราะเราไม่ขอ นะพระพุทธเจ้า ไม่ทรงสอน ให้ขอ แต่ให้เราให้ ถ้าเราเป็นผู้ให้นะเป็นผู้เสียสละเราจะมีโชค แต่ถ้าเราขอเรายิ่งอยากได้อยากเอาเนี่ยเราจะไม่มีโชค นะโชคอยู่ที่การให้ โชคอยู่ที่การไม่ขอไม่อยากแต่เราต้องทำ นะถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้โชค โชคคือการเสียสละ โชคก็คือความดีโชคก็คือบุญนะ ถ้าโยมอยากมีโชคให้โยมนะทำความดีมากๆนะแล้วเราก็จะมีโชคไม่ต้องไปขอหรอกนะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะสูงต่ำอยู่ที่การทำตัวนะอยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมากดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนออยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลยนะเพราะฉะนั้น โชคเนี่ยขอไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ขอเราก็จะได้โชคนะเราเป็นผู้ให้นะเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ ที่มีศีลนะพยายามรักษาศีล นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อนะงดเว้นจาก สุราเมลัยบุหรี่การพนันอบายมุขทั้งหลายแล้วโยมก็จะมีโชคอย่างแท้จริงนะ ขอให้โยมนะเป็นผู้มีโชคเพราะ เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละและเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมนะตลอดไปแล้วโยมจะมีโชคนะ สาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุ เราไปทำนะถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้